ผมชื่อนัท ตอนนั้นผมยังเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผี ไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมอะไรทั้งนั้น ผมคิดเสมอว่า ตายก็คือตาย ไม่มีใครกลับมาหลอกใครได้หรอก แต่ความคิดนั้นมันพังลงในคืนหนึ่ง คืนที่ฝนตกหนักจนแทบมองไม่เห็นถนน ผมเพิ่งกลับจากงานศพของเพื่อนเก่า สมัยมหาวิทยาลัย งานจัดอยู่ในวัดเล็กๆ แถวจังหวัดนครปฐม ผมอยู่ดึกกว่าคนอื่น เพราะช่วยเพื่อนเก็บโต๊ะเก้าอี้ให้เรียบร้อย พอเสร็จทุกคนก็กลับบ้านกันหมด เหลือแต่ผมที่ขับรถออกมาคนเดียว เวลาประมาณตีหนึ่ง ถนนเงียบจนได้ยินเสียงยางบดน้ำฝนบนถนนอย่างเดียว ผมเปิดเพลงคลอเบาๆในรถ พยายามไม่คิดอะไรมาก จนกระทั่งได้กลิ่นบางอย่าง มันเป็นกลิ่นธูป กลิ่นธูปหอมอ่อนๆ ที่ไม่ควรจะมีอยู่ในรถผมเลยในเวลานั้น ผมหยุดเพลงแล้วชะลอรถ พอเงียบลง เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นแทน เสียงร้องไห้ของผู้หญิง เบาแผ่วเหมือนอยู่ข้างหู ฮือ ฮือ ทำไมล่ะ ทำไมถึงทำแบบนั้น ผมสะดุ้ง หันขวับไปมองเบาะหลัง ไม่มีใครเลย ในกระจกมองหลังก็เห็นเพียงเงามืดที่เบลอไปกับฝน ผมพยายามบอกตัวเองว่า อาจจะเป็นเสียงลำโพงขัดข้อง หรือเสียงจากข้างนอก แต่ในใจกลับรู้ เสียงนั้นอยู่ข้างในรถแน่ๆ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดเปิดไฟฉาย ส่องไปทั่วเบาะหลัง ว่างเปล่า แต่สิ่งที่ผมเห็นคือหยดน้ำหลายหยดเรียงเป็นทาง เหมือนคนเพิ่งปีนขึ้นรถมา ทั้งที่ประตูล็อก หัวใจผมเต้นแรง มือเริ่มสั่น ขณะที่กำลังหันกลับมาที่พวงมาลัย เสียงผู้หญิงคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม นัด เรายังไม่หมดกรรมกันนะ เสียงนั้นเย็นเยือก ราวกับลมพัดผ่านขั้วหัวใจ ผมเผลอเหยียบคันเร่งเต็มแรง รถพุ่งไปข้างหน้าเหมือนหนีจากอะไรบางอย่าง ในกระจกมองหลัง ผมเห็นเงาผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่กลางถนนในสายฝน เธอสวมชุดขาวซีด หน้าแทบมองไม่เห็น แต่ผมจำได้ดี เธอยืนอยู่ตรงจุดเดียวกับที่ผมเคยขับรถชนคนตายเมื่อสิบปีก่อน ตอนนั้นผมเริ่มมั่นใจว่าเสียงที่ได้ยินในรถเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงของคน แต่เป็นเสียงของเจ้ากรรมนายเวรที่ผมเคยทำร้ายโดยไม่ตั้งใจ และเธอกลับมาเพื่อทวงคืนสิ่งที่ผมติดค้างไว้